สวัสดีครับผมนายเจงเอาครับข้างหลังผมคือ Volvo อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปแตกต่างกันยังไงขับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ และแน่นอนครับว่าวันนี้เราก็อยู่กับทั้งสองรุ่นนะตัวเริ่มต้นและก็ตัวท็อปครับการขับขี่จุดที่ชอบไม่ชอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันเพราะว่าวันนี้เราขับมาราชบุรีครับจากกรุงเทพไปกลับสามร้อยสามสิบกิโลเมตรโดยที่ไม่ชาร์จเนี่ยแบตจะเป็นยังไงการกินไฟเป็นยังไงบ้างแต่เรามาดูสองรุ่นนี้กันก่อนครับตัวเริ่มต้นราคา สี่จุดสองเก้า ล้านบาทครับแล้วก็ตัวท็อป สี่จุดแปดเก้า ล้านบาทออปชั่นหลากหลายส่วนเหมือนกันครับแต่มันมีบางจุดที่แตกต่างกันรวมถึงพละกำลังด้วยครับแน่นอนครับว่าพละกำลังเป็นมอเตอร์คู่เหมือนกันนะคือขับสี่ all wheel drive เหมือนกันแหละแต่ความแรงการจูนมอเตอร์ต่างกันครับในรุ่นท็อปเนี่ยคุณจะได้พละกำลังห้าร้อยสิบเจ็ดแรงม้าเก้าร้อยสิบนิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อย สี่จุดเก้า วิแต่พอเป็นตัวเริ่มต้นแรงม้าลดลงแต่ก็ถือว่าเยอะครับสี่ร้อยแปดแรงม้าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยมากกว่าวิหนึ่งประมาณ ห้าจุดเก้า ผมมองตรงๆว่าความแรงทั้งสองรุ่นนี้มันโคตรจะเหลือเฟือแล้วครับคันนี้จริงๆก็เหลือมากๆแล้วรวมถึงช่วงล่างแตกต่างกันคันนี้ได้ช่วงล่างถุงลมปรับสูงต่ำตามโหมดการขับขี่ของเขาเราไม่สามารถปรับตั้งเองเหมือน เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ได้แล้วครับปรับได้แค่แข็งกับนุ่มเท่านั้นเลยคือปรับได้แค่สองแบบแล้วก็ล้อจะเป็นขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วลวดลายเท่เอาเรื่องนี่ลองเทียบกันแบบนี้เลยแต่พอเป็นตัวเริ่มต้นปั๊บ ล้อเนี่ยก็เป็นฝาครอบนะครับผมสีดำแล้วก็พลาสติกสีดำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบสีเงินด้านแบบไม่ได้เงามากแต่พอเป็นรุ่นท็อปเนี่ยมันจะเป็นสีเงินปัดเงามากกว่าครับรวมถึงช่วงล่างในรุ่นเริ่มต้นคุณได้ช่วงล่างแบบสปริงโช้คปกติไม่ใช่ถุงลมไม่สามารถปรับแข็งอ่อนอะไรได้ อันนี้คือจุดแตกต่างหลักๆระหว่างการขี่กับหน้าตาของสองรุ่นนี้ครับงานตกแต่งภายนอกเอาจริงๆถ้าไม่มีล้อเนี่ยก็คือแทบจะเหมือนกันทั้งหมดครับการ์ดรูปราวหลังคาไลด้า แต่ที่สำคัญคือประตูในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยคุณจะไม่ได้ประตูดูดนะเป็นประตู ปกติเท่านั้นครับแต่สวิตช์มือจับไฟฟ้าอะไรให้มาเหมือนกันนะแล้วก็กล้องด้านข้าง blind spot กล้องรอบคันให้มาครบความยาวตัวรถการตกแต่งไม่มีโครเมียมแบบ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ แล้วครับ แต่จุดที่แตกต่างอันนึงคือด้านหลังนะนี่สัญลักษณ์ twin motor เนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นสีดำครับ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปคุณจะได้ twin motor ที่เป็นสีขาวอันนี้คือการแยกระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปครับดีไซน์ออปชั่นกันชนทุกอย่างเหมือนกันทั้งหมดเลยนี่เป็นความใจป้ำของ Volvo ที่แตกต่างแค่เรื่องของความแรงเท่านั้นครับฝาท้ายไฟฟ้าให้มาทั้งคู่แต่รุ่นนี้จะกดให้ท้ายต่ำเอาเพราะว่าช่วงล่างถุงลมเนี่ยกดให้โหลดของได้ง่ายแต่อันนี้ช่วงล่างปกติกดให้ต่ำลงไม่ได้ครับอันนี้แหละคือความแตกต่างภายนอกภาพรวมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันรวมถึงภายในครับมีความแตกต่างในเรื่องของออปชั่นการตกแต่งซึ่งจริงๆถ้าข้างนอกดำเหมือนกันเนี่ยภายในตัวท็อปจะเป็นสีขาวเทาครับ อันนั้นแหละจะมีความแตกต่างละเพราะว่าคันนั้นภายในจะเป็นสีครีมนะรวมถึงออปชั่นการตกแต่งวัสดุไม้ก็คนละโทนกันและก็นี่ ลำโพง Bowers Wilkins นะครับของแท้แบบนี้ ยี่สิบห้า ตัวให้มาในแค่รุ่นท็อปเท่านั้น แต่ตัวเริ่มต้นคุณจะได้เป็นลำโพง Bose ครับ ตรงนี้ก็จะไม่มีตรงกลางไม่มีนะ แต่พวกวัสดุการตกแต่งภาพรวมผมว่า ไม่หนีกันเลยเหมือนกันทั้งหมดแค่โทนสีเท่านั้น รวมถึงลำโพงตรงหัวหมอน ในตัวลำโพง Bose เนี่ยจะไม่มีมาให้ครับ อันนี้แหละคือความแตกต่างระหว่างระหว่างสองรุ่นนี้ แต่เบาะการปรับไฟฟ้าทุกอย่างหน้าจออะไรพวกนี้ให้มาเหมือนกัน ก็ถือว่าแตกต่างแค่การใช้งานบางจุดเท่านั้นครับ ตำแหน่งการนั่งความ feeling ของวัสดุลายไม้ให้มาเหมือนกัน อันนี้ผมว่าค่อนข้างดูดีเลย แน่นอนครับว่าตอนนี้เราอยู่ในตัวเริ่มต้นจะเห็นว่าการตกแต่งโทนสีเนี่ยแตกต่างกันครับ ถ้าเป็นตัวท็อปภายนอกดำข้างในจะเป็นสีขาว ก็จะอีก feel หนึ่งเลย แต่พอเป็นคันนี้ภายในเป็นสีครีมๆผมว่าโทนนี้สวยนะ ไม่แก่เกินไปแบบ gen ก่อน แล้วก็รักษาง่ายกว่าสีขาวครับ ด้านหลังออปชันต่างๆ คือเหมือนกันแหละมีแอร์หลังแยกสี่โซน มีแอร์เสา B แอร์ตรงกลาง แล้วก็ลำโพงจะเห็นว่าเป็น Bose แล้วนะครับ ไม่ใช่สีเงินละ ก็จะเป็นเกรดต่ำลงมา ก็ถือว่าเสียงพอใช้ได้ แต่มิติอันนั้นน่ะดีกว่า แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ไม่มีม่านข้างๆเหมือนกับตัว เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ แล้ว น่าเสียดายมากเลยอะแต่วัสดุก็ถือว่ามีความนุ่มนวลน้อยลงกว่า gen ก่อน อันนี้เป็นวัสดุสังเคราะห์มากขึ้น รีไซเคิลมากขึ้น ตำแหน่งการนั่ง headroom ก็เหลือเฟือครับ หลังคากระจกไม่มีม่าน แต่เหมือนเขาจะมีการแถมให้ในอนาคตก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าจะแถมหรือจะเป็นการซื้อแยกครับ แล้วก็เบาะแยกปรับกันสามส่วนครับ คือเลื่อนหน้าหลังเนี่ยแยกกันทั้งหมดเลย นี่ แล้วก็มีตรงนี้ แต่รุ่นเริ่มต้นจะมีแค่เจ็ดที่นั่ง แต่ถ้ารุ่นท็อปมีให้เลือกทั้งหกแล้วก็เจ็ดที่นั่งครับ หกก็เป็นแบบ captain seat รวมถึงการขึ้นแถวสามก็สามารถพับเบาะเอนต่างๆได้ แถวสามเป็นพับไฟฟ้าเหมือนกันทั้งคู่ครับ การพับเนี่ยกดท้ายรถก็ได้ หรือเขามีปุ่มคีย์ลัดมาให้ตรงนี้ก็สามารถกดพับเบาะได้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าวัสดุภาพรวมถ้าเทียบกับ gen ก่อนอะมีหลายคนรู้สึกเหมือนกันว่าความพรีเมียมความหรูมันลดน้อยลง อันนี้ก็เห็นด้วยครับ ผิวสัมผัสของหนังหรือว่าตามพวกเนี้ย ยังไม่ได้แพงพรีเมียมเท่าที่ควรครับ รวมถึงในตัวเริ่มต้นคุณจะไม่ได้ลำโพงหัวหมอนของ Bowers Wilkins แล้วก็จะเป็นเรียบๆปกตินะ แล้วก็ feeling ภาพรวมภายในนะครับ นี่ก็จะเป็นโทนนี้ตัดกับดำ ผมว่าโทนนี้กำลังใช้งานง่าย หน้าจอตรวจจับใบหน้าต่างๆ ชาร์จไร้สายให้มาครบ เออผมว่าโอเคเลยนะ นี่ แล้วก็เป็น Google Built-in ที่ผมชอบมากๆเลยนะ นี่ความลื่นไหลมี Spotify Chrome นะครับ โหลดแอปได้แล้วก็คีย์ลัดทุกอย่างอยู่บนหน้าจอหมดแล้ว อ่าแล้วก็ข้างบนเนี่ยลำโพง Bose จะเป็นแค่ลำโพงปกติแบบนี้ไม่ใช่มีลูกเล่นครับ แต่ Head Up Display เขาก็ให้มาเหมือนกัน และคันนี้คือตัวแบบ หก ที่นั่งรุ่นท็อปครับที่สามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาเจ็ดหรือ หก ราคาเท่าเดิมแล้วแต่ชอบเลย หก ที่นั่งคุณจะได้ทางเดินตรงกลางแบบ captain seat แบบนี้ครับ และที่วางแขน นี่ อันเนี้ยผู้บริหารอาจจะชอบครับ แล้วก็ที่วางแก้ว ผมชอบ detail ของ Volvo นะ การออกแบบใส่ detail พวกนี้ มันดูแบบ เออ มีการคิดลูกเล่นมาดี แอร์แยกสี่โซนมาให้เหมือนกัน แล้วก็เดินไปตรงกลางได้ ส่วนเบาะเนี่ย อันนี้แอบน่าเสียดายอย่างนึงก็คือเป็นแบบมือ และมันสุดประมาณนี้ Legroom Headroom แต่ที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ มันเป็นกัปตันซีทแล้วอะแต่เบาะเอนเนี่ย มัน อ่ะ เนี่ย คือเอนสุด มันกลายเป็นว่าเอนสุดไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าหากเทียบกับ ตัวอื่นอย่างเช่น Hyundai Palisade หรือว่าตัวอื่นเนี่ยเบาะมันจะเอนได้มากกว่านี้ เป็นจุดหนึ่งที่น่าเสียดายมากเลยครับ และการเดินไปแถวสามก็จะสะดวกขึ้นนะเนี่ย ช่องคือกว้างกว่าพวกรถตู้อีกนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้ได้ แต่ต้องบอกตรงว่า X อี เอ็กซ์ เก้าสิบ หรือว่า เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ย แถวสามไม่ใช่จุดเด่นของเขาแน่นอนครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ หัวชนเลยถ้านั่งหลังตรงนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ย เอนอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือหลังชันแบบนี้เลย ให้เด็กน้อยนั่งจริงๆนะ ผู้ใหญ่นั่งลำบากครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมีแอร์มาให้ แต่ไม่มีม่านด้านข้างมา ต้องบอกตรงว่าแถวสามไม่ได้ใช้งานจริงเท่าไหร่ครับ ผมรู้สึกว่า Palisade แอบกว้างกว่าชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าเทียบคู่แข่งพวก อี คิว เอส เอส ยู วี หรือว่า อี วี ไนน์ เนี่ย ผมว่า อี วี ไนน์ กว้างกว่า อี คิว เอส อาจจะมีตำแหน่งเบาะที่เอนได้มากกว่านิดหน่อย แต่ความชันของเบาะก็ใกล้ๆกันครับ แต่ติดแค่แถวสองนี่แหละที่ อี เอ็กซ์ เก้าสิบ มันเอนได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่ความแต่ถ้านั่งตรงกลางก็พอยืดขาได้นะ แต่เหมือนเขาจะไม่ได้ให้นั่งครับ เพราะว่า ไม่ได้มีเข็มขัด อาจจะนั่งแบบ อย่างนี้แล้วก็ยืดขาอันนึงก็พอไปได้ แต่ความหัวชนเนี่ย มีแน่นอนครับกับตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ คันนี้ก็จะประมาณนี้ผมว่าให้เด็กน้อยนั่งไว้ใส่พวก เบาะนะครับ ไม่แน่ใจว่าแถวสาม อ๋อ แถวสามใส่ car seat ได้ ก็ให้เด็กเล็กนั่งแถวสามได้ แล้วก็ผู้ใหญ่นั่งแถวสอง เพราะว่า car seat มีทั้ง สี่ที่นั่งด้านหลังเลย นี่ครบๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาสรุปจุดที่ชอบไม่ชอบกันซะหน่อยครับ แน่นอนว่าภาพรวมของคันนี้จุดที่ผมถือว่าชอบมากๆเลยคือเรื่องของงานออกแบบครับ มันมีความเป็นสวีเดน มีความเป็นสแกนดิเนเวียเยอะมากๆ แม้ว่าตัวรถเนี่ยจะมีการพัฒนาจากทางสวีเดนเองร่วมกับทางเครือของจีลี่ แต่เขาก็ยังอิงของความเป็น Volvo แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เส้นสายงานออกแบบภายนอกภายในความเรียบง่ายแต่ดูลงตัวครับ บอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของ Volvo ที่ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ รวมถึงเรื่องของภายในก็ถือว่าเส้นสายครั้งนี้ผมว่าดูทันสมัยวัยรุ่น แต่ก็ไม่ได้แบบสปอร์ตจ๋าเกินไป ทั้งการใช้วัสดุที่เป็นไม้แท้ๆเลยนะครับ คือนี้คือไม้จริงเลยนะ การใช้โทนสีที่มันดูเออสวยครับ ผมว่า Volvo เนี่ยเป็นค่ายที่ออกแบบภายในเรียบง่ายสวยแล้วก็ Ambient Light เนี่ยซ่อนเนียนๆด้วยครับ บอกเลยว่าอันนี้แหละเป็น detail ที่ผมว่าสุดมาก อีกจุดหนึ่งที่ Volvo ทำได้ดีเสมอครับ เรื่องของเครื่องเสียง อันนี้เป็นตัวท็อปสุดได้ลำโพง Bowers Wilkins ครับ ลำโพง ยี่สิบห้า ตัวกำลังขับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าวัตต์เลยนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ และเสียงเนี่ย ผมว่าตอนนี้คือดีอันดับต้นๆของรถ อี วี ที่ขายในไทยตอนนี้เลยครับ ลองฟังอันนี้ดู นี่ รวมถึงนะครับเขาก็จะมีในแง่ของนี่ โชว์ทุกอย่างนะครับ เป็นแบบ concert hall เป็น stage ได้ทั้งหมดเลย และคันนี้ปรับได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่สมมติแตะอันนี้ปุ๊บนี่ปรับได้นะครับ ว่ารอบทิศทางประมาณไหน ความแน่นของ ทรี ดี อะไรประมาณไหน stage ประมาณไหน และมันรองรับ Dolby Atmos โดยลำโพงที่มันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย คือตามจุดจะเห็นเลยว่ามันมีตำแหน่งตรงไหนบ้างนะครับ นี่คือดูได้ทั้งหมดเลยนะ อ๋อ นี่นี่มีบอกเลยซับวูเฟอร์ขนาดกี่มิลนะครับผม นี่โห ละเอียดมากนะครับ คือเรื่องของเสียงเนี่ยเขาเน้นจริงๆนะซับวูเฟอร์หนึ่งตัวอยู่ข้างหลังนะครับผม แล้วก็มี วูฟเฟอร์รองนะครับ อีกสี่ตัวนะครับ นี่คือบอกหมดเลยนะครับ tweeter อยู่ตรงกลางทุกอย่าง นี่แหละคือเรื่องของเสียงที่ สุดจริงๆนะครับ นี่ลำโพงกี่ตัวกี่ดอกขนาดเท่าไหร่ จัดเต็มมากๆ แต่จุดที่แอบขัดใจก็มีเช่นเดียวกันครับ อันนี้ข้างหลังนะ ถ้าหากมองเทียบในแง่ของความนุ่มนวลของวัสดุ เทียบกับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ที่เขาจอดอยู่ตรงนู้นน่ะ เทียบกันชัดเจนเลยความนิ่มเบาะ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นิ่มวัสดุหนังนุ่มนวลสัมผัสดีกว่า แบบชัดเจนมากๆ ผมว่าแอบน่าเสียดายนะเนี่ย ด้วยความที่ Volvo เขาพยายามเป็น sustainability มากขึ้น คือรักโลกมากขึ้น วัสดุพวกนี้ ลดการใช้หนังแท้ลงเยอะมากครับ รวมถึงถ้าหากเทียบความพรีเมียมตามพวกนี้ ไม่ได้มีการบุกำมะหยี่อะไรมาให้เลย และ ถ้าหากเทียบกับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เขาไม่มีม่านบังแดดมาให้แล้ว อันนี้แหละเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าแอบน่าเสียดายมากเป็นข้อเสียหลักๆเลย ถ้าหากมองเทียบกับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ และมากับเจนนี้ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อเสียเลยนะครับ ผมว่าเบาะเนี่ยเป็น captain seat เออดูนั่งสบายนะ แต่ถ้าถามว่ามันเอนได้แค่ไหน นี่ อันนี้คือเอนสุดของตัวเบาะแถวสองแล้ว ซึ่งมองว่าเป็นข้อเสียก็ได้ครับ เพราะว่าผมตอนแรกคาดหวังว่าเออเบาะมันจะเอนนอนสบายมากขึ้น มีความเป็นแบบรถครอบครัวมากขึ้น ยิ่ง captain seat เนี่ยมันควรจะเอนแบบ เยอะได้มากกว่านี้เนาะ อันเนี้ยถือว่าเป็นข้อสังเกตเลยว่าคุณใช้งานเบาะ เอนแบบนี้คิดว่าพอรับได้ไหม ถามว่าสบายไหมก็สบายแหละ แต่มันควรเอนได้มากกว่านี้ แต่ legroom เนี่ยโอเคเหลือเฟือครับ แม้จะไม่ใช่ปรับไฟฟ้าก็ตาม แต่ก็ถือว่าอันเนี้ย เน้นใช้งานง่ายมากกว่า อันนี้ไม่ติดนะ ไม่ใช่ไฟฟ้า แต่แค่อยากให้มัน ปรับเอนนอนได้มากกว่านี้ครับ หรือว่าจะมีแบบเป่าลมเย็นเบาะนวดเบาะอันนี้แหละจะยิ่งแบบพรีเมียมมากขึ้นกว่านี้ผมว่าแอบน่าเสียดายพวกฟีเจอร์ของตัวเบาะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะครับคือเรื่องของการขับขี่ จริงๆเนี่ยผมได้ลองทั้งตัวเริ่มต้นที่เป็นช่วงล่างปกติ แล้วก็มาลองตัวนี้คือตัวช่วงล่างถุงลมครับ ความแตกต่างมีชัดเจนเลย เท่าที่รู้สึกนะครับ ตัวเริ่มต้นช่วงล่างจะมีความนุ่มนวล โยนมากกว่าย้วยมากกว่าทำให้จุดที่ชอบเนี่ยผมมองในแง่ของตัว performance มากกว่าครับ พอมันเป็นช่วงล่างถุงลมแล้วปรับให้มัน firm ปั๊บ ช่วงล่างแบบนี้แหละคือดีมากครับ มันจะใกล้เคียงกับ อี ซี สี่สิบ นะครับ ซึ่งมีความสปอร์ตมีความ firm มากกว่ารุ่นปกติของ Volvo ทั่วไป และตอนนี้คือเราปรับเป็นแบบ firm อยู่บอกเลยว่าอันนี้แหละดีมากครับ แต่พอปรับเป็นแบบ นุ่มนวลแบบปกติเนี่ยผมว่าของ Volvo เองจะมีความรู้สึกค่อนข้างนุ่มนวลย้วยไปหน่อย ถ้าหากเทียบกับ ช่วงล่างตัวอื่นในงบราคาใกล้เคียงกัน คืออันนี้จะเน้นแบบขับง่ายขับชิลๆพวงมาลัยแม้จะปรับเป็น firm แต่ก็มีความไวมากกว่าที่คิดครับ คืออาจจะไม่ใช่สายซิ่งมากนัก แต่ข้อดีคือช่วงล่างอันนี้ผมว่าดีกว่า เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ด้วย ผมว่าอันนี้ setting มาโอเคเลยครับ พวงมาลัยถ้าถามว่าน้ำหนักประมาณนี้มันเหมาะกับขับขี่ประมาณไหน ผมว่าขับในเมืองขับไม่เร็วเนี่ยกำลังได้ครับ ถ้าสายมุดสายซิ่งหน่อยน้ำหนักอาจจะแอบเบาไปหน่อยครับ ถ้าเทียบกับความแรงระดับ ห้าร้อยสิบเจ็ด แรงม้าแบบนี้ผมว่าพวงมาลัยถ้าหนักขึ้นมากกว่านี้น่าจะดี แต่ผมว่ามันเป็น character ของ Volvo เขา ไม่ว่าจะรุ่นไหนที่เราลองขับพวงมาลัยก็มีน้ำหนักค่อนข้างติดเบาติดไวไปหน่อย แม้จะปรับเป็น firm ก็ตามครับ แต่ผมว่าช่วงล่างคันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากในตัว performance นะ และแน่นอนครับว่าจุดหนึ่งที่การขับขี่ดีแล้ว ผมว่าอัตราสิ้นเปลืองคันนี้ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดครับ ความแรงระดับนี้ขับสี่นะครับผมเฉลี่ยต่างจังหวัดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตร ในโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมด performance ของเขาที่ส่งกำลังให้สูงที่สุดครับ ก็ถือว่าอัตราสิ้นเปลืองดี แต่อาจจะถามว่าประหยัดเท่าพวก Tesla ไหมอาจจะยังไม่ขนาดนั้น อันนั้นปล่อยเข้าไปเถอะครับ แต่คันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่า gen ก่อนๆของ Volvo และก็ดีกว่าค่ายยุโรปหลากหลายค่ายในความแรงระดับใกล้เคียงกัน ผมว่าการจัดการพลังงานมอเตอร์โอเคมากๆ แต่ในเมืองผมยังไม่ได้ทดสอบจริงจังเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่า ขับต่างจังหวัดเนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ถือว่ากำลังดี ขับมาราชบุรีความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร แบตจาก เก้าสิบหก เหลือประมาณ หกสิบห้า ครับ ก็ใช้ไปประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียด แต่จุดหนึ่งที่แอบขัดใจในการขับขี่ของตัว อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เนี่ย คือตัว Adaptive Cruise Control หรือว่า Pilot Assist ของเขานะครับ มันรักษาเลนให้ เลี้ยวตามโค้งให้ แล้วก็มีเปลี่ยนเลนให้เองในบางจังหวะนะ แต่ก็แอบใช้ยากนิดหน่อย ถ้าหากเทียบกับพวก XPeng หรือว่า Tesla ครับ ส่วนในเรื่องของที่ขัดใจเนี่ย ผมว่ามันคือการปรับระยะห่างของตัว Adaptive Cruise Control มันไม่สามารถตั้งได้ว่า เออ คุณอยากจะเอาใกล้ หรือว่าระยะห่างไกล หนึ่งขีด สองขีด สามขีดเนี่ย อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ไม่สามารถปรับระยะห่างได้ครับ รถคิดเองทั้งหมดว่าความเร็วเท่านี้ควรห่างเท่าไหร่ ความเร็วเท่านี้ควรห่างเท่าไหร่ครับ ซึ่ง บางจังหวะเนี่ย อย่างความเร็ว เจ็ดสิบ เนี่ยอาจจะเว้นระยะห่างประมาณ สองสาม คันรถ ซึ่งถนนเมืองไทยอาจจะโดนแทรกได้ค่อนข้างง่ายครับ เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า น่าเสียดายมันปรับไม่ได้ อันนี้ถามเขาแล้วเรียบร้อยคือ ปกติ Volvo เนี่ยมันจะไม่สามารถปรับตรงพวงมาลัยได้อยู่แล้ว ต้องไปปรับผ่านตัวหน้าจอครับ เหมือนกับ อี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งอันเนี้ย อี เอ็กซ์ เก้าสิบ เขาปรับไม่ได้แล้ว ระบบคิดให้เกือบจะเป็นเหมือนแบบ รถ เอ ไอ มากขึ้นแหละ เขาพยายามทำให้การปรับแต่งอะไรพวกนี้น้อยลงกว่ารุ่นก่อนๆชัดเจนครับ แต่ที่ขอชมอย่างหนึ่งก็คือตัว Pilot Assist ของเขาเจนนี้ผมมองว่ามันเป็น Volvo ที่ฉลาดที่สุด ระบบทำงานเก่งที่สุดแม้จะเรดาร์ไม่ทำงานนะครับ คือเรดาร์ในไทยตอนนี้ไม่สามารถใช้ได้ เหมือนกับทุกค่ายเลยคือเรื่องของข้อกฎหมายครับทำให้ทุกอย่างตอนนี้คือใช้กล้องใช้เรดาร์ใช้เซ็นเซอร์รอบคันเป็นหลัก แต่ก็ดีเก่งกว่า Volvo ทุกรุ่นที่ขายในไทยก่อนหน้านี้ดีกว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ และ tracking โค้งได้โหดที่สุดเลยนะครับ ถ้าหากเทียบกับ Volvo ทุกรุ่น ใกล้เคียงกับพวก XPeng Zeekr Tesla แล้วนะครับ แต่ถ้าถามว่า ความฉลาดในการคิดถ้าไม่มีเลนไม่มีเส้นถนนพวกนี้ยังไม่มีคันไหนไม่มีค่ายไหนในไทยสู้ Tesla ได้ เพราะว่าตัวนั้นเขามีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลเข้ามาเยอะมากครับทำให้อันเนี้ยดีกว่า Volvo ดีเกือบจะสู้ XPeng Tesla ได้แล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีนะ แต่แค่การปรับแต่งเนี่ยแค่เอาแบบระยะห่างง่ายๆเนี่ยมันปรับไม่ได้ ซึ่งผมมองว่าเป็นจุดที่น่าเสียดายครับ แต่การ tracking โค้งการเบรกการ regen พวกนี้ เนียนและก็ smooth มากเลยครับ ดีกว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ ด้วย เป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่ามีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียในการปรับแต่งของเขาในครั้งนี้ครับ เนี่ย tracking โค้งคือกดครั้งเดียวแล้วก็ไปตามรถคันข้างหน้าได้ ถ้ามันไม่มีเส้นมันก็จะ tracking รถคันข้างหน้าให้ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างเนียนครับ นี่มีแสดงผลตรงนี้ด้วยนะ เส้นทึบเส้นประอะไรยังไงครบหมดเลย ซึ่งผมก็ได้ลองเส้นราชบุรีนะครับมันจะมีพวกโค้งป่าสนต่างๆนะ ซึ่งโค้งแบบนั้นนะผมเคยลองพวกรถค่ายอื่นมันจะค่อนข้างหลุดง่ายครับ มีได้พวก XPeng Tesla Zeekr เนี่ยพอ tracking ได้ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Gen ก่อนหน้านี้หรือว่า อี ซี สี่สิบ เนี่ย มันก็ยังโค้งขนาดนั้นไม่ได้ แต่พอคันนี้มันปรับพัฒนาใหม่ โค้งเกือบจะกลับรถแล้ว มันก็สามารถไปได้อีกครับ ในความเร็วประมาณ สามสิบ สี่สิบ ไม่เกินนี้ ผมว่าอันนี้แหละ ทดสอบจริงแล้วเออแอบว้าวกว่าเดิมเหมือนกันครับ ก็มาถึงกรุงเทพเรียบร้อยครับ ก็ขับมาประมาณ สามร้อย กว่ากิโลนะครับ ก็แน่นอนว่าอาจจะจับอัตราสิ้นเปลืองเป๊ะๆไม่ได้ เพราะว่าเราขับเนี่ยมีการจอดพักถ่ายคลิปเป็นชั่วโมงเลยนะครับ อัตราการกินไฟอาจมีการเปลี่ยนแปลงด้วย คร่าวๆนะครับ ตอนขาไปเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตร ภาพรวมทั้งทริปไปกลับแล้วก็มีจอดถ่ายคลิปประมาณ ยี่สิบสาม กิโลวัตต์อาวต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับ ไปกลับเนี่ยจาก เก้าสิบหก ไปถึงตรงนั้นเหลือ หกสิบห้า แล้วกลับมานี่เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าใช้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อการชาร์จในการเดินทางประมาณ สามร้อย ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จประมาณนี้ ก็ถือว่าการกินไฟดีกว่าที่คิดไว้ แต่เดี๋ยวเราทดสอบจริงจังกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเอาไปเขาค้อไป test เทียบกันนะครับ ว่าการกินไฟเป็นยังไง อันนั้นแหละจะแม่นมากกว่าครับ ก็นี่มีหลากหลายสีเลยนะในทริปนี้นะครับทั้งสี Vapor Grey สีแดงใหม่ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็สี Sand Dune ของเขานี่เป็นสีใหม่ที่ผมมองว่าสวยหรูหรามากๆครับสำหรับ อี เอ็กซ์ เก้า สิบ การขับขี่ผมว่าประทับใจจริงๆนะคือ setting ช่วงล่างของลมเนี่ยผมชอบมากกว่าตัวเริ่มต้น มีความตึงตังแต่ก็ตึงตังในแบบที่ไม่สะท้านมากเกินไป ผู้ใหญ่ยังขับได้ ผู้ใหญ่ยังนั่งได้ และพวงมาลัยอาจจะ setting ไวไปหน่อยครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่าตำแหน่งการนั่งการขับขี่ Volvo ยังคงทำได้ค่อนข้างดีครับ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไว้ทดสอบจัดหนักจัดเต็มกันอีกทีหนึ่งครับ เป็นสามจุดที่ชอบไม่ชอบแล้วก็เทียบระหว่าง สอง รุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณทาง Volvo Car Thailand ที่เชิญเรามาร่วมทริปแบบนี้นะครับ ยังไงไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ